สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ ปูนเข้ามาเก็บเฟียงแล้ว อัดบ่ทันแล้วอยู่ อุตส่าห์ว่า สิฟ้าวอัดให้มันแล้วเหลืออีกสองไร่นี่ก็แล้วแล้วว่าสิฟ้าวไปเอารถเกี่ยวนะคะ สรุปบ่ได้เอาอีกแล้ว บ่ทันแล้วนะคะว่าซั่น ผุ่งมาสี่ผุ่งแล้ว ไม่อยากเว้าหลายดอก เว้าหลายก็ถูกด่า คิดบ้างว่าเนี่ย หน้าเนี่ยเนี่ยปกตินี่ปีที่แล้วนี่เขาอ่าเกี่ยวกับเฮาคือกันนะคะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เกี่ยวนะคะ ปีนี้ได้แต่อัดเฟียงอย่างเดียว มื้อที่เพิ่นสิให้เขามาเกี่ยวเพิ่นก็เข้าไปบอกอยู่บ้านอยู่ว่า พ่อใหญ่บ่ท่าแล้วเด้อล่ะเพิ่นว่า ข้าวพ่อใหญ่มันสุกมันอันนี้เบิดแล้วเพิ่นว่าก็เลยว่าบ่เป็นหยังก็เลยว่า แต่เราว่าก็สิอัดเฟียงนำอยู่เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ก็โอเคยวนๆกันไป บ่ได้เกี่ยวได้อัดก็ยังดีว่า <laughs> นี่แหละค่ะ สาเหตุที่เราขายเทรลเลอร์ มาด่าเฮาว่าเป็นหยังเฮาคือขายเทรลเลอร์จั่งซั้นจั่งซี้มีรถขนรถเกี่ยวอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเรายังเก็บเทรลเลอร์ไว้ใช่ไหม รถเกี่ยวก็บ่ทันมา ข้าวก็บ่ได้เกี่ยว สรุปเฮาก็บ่ได้หยังเลย เพราะว่าก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ว่าจั่งใดมันก็บ่ทันเนาะ ก็เลยเอออย่างน้อยๆเฮาบ่ได้ เกี่ยวข้าวเฮาก็ยังได้อัดฟางเขาก็ยังดีเนาะ ก็เลยอ่ะ ยวนๆกันไป นานี่ก็บ่น้อยเด้อ บ่แม่นสิตกยี่สิบกว่าอยู่ติ หลายบ่หลายก็อัดฟางได้เกือบสามร้อยอะ สามร้อยกว่าก้อนอะ นั่นล่ะ ไม่ต้องถามนะคะว่าได้รับรถเกี่ยววันไหน บ่ฮู้คือกัน เอฟ ซี เอ้ย คิดบ้างว่า คักบ่คักอ่ะอ่ารถเกี่ยวที่มาเกี่ยวหน้าเนี่ย ไปถามมันเกี่ยวข้าวนาเจ้าของไหมโอ้ ข้อยนี่สูนแฮง มีรถเกี่ยวจั่งใดเขาไปถามเกี่ยวข้าวนาเจ้าของ ปวดหัวเลย <laughs> หัวจะปวดเลย จักว่าสิสูนให้อ่ารถเกี่ยวที่มา ถามเกี่ยวหรือว่าสิสูนให้เจ้าของดีนะคะ เพิ่งรู้คำนี้แล้วว่า อะไรนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันเป็นยังไง <laughs> หัวแต่มาเจอกับเจ้าของกับเทื่อนี่ล่ะ เว้าหลายก็บ่ได้เด้ เว้าหลายก็ถูกด่า ด่าว่าบ่เข้าใจเขาจั่งซั้นจั่งซี้ เจ้าบ่มาเป็นข้อยเจ้าก็บ่เข้าใจข้อยคือกัน ข้อยเสียเงิน ข้อยก็อยากได้มาหาเงินคือกันเนาะ บ่มีผู้ใดดอกอยากเสียเงินแล้วก็เอาเงินไปจม เอาเงินไป แบบมันบ่ได้อิหยังอะ นี่นี่เจ้าที่สามที่สี่แล้วนะคะ ที่ว่าลูกค้าเราแล้วเขาเกี่ยวไปแล้ว แม่นอยู่ข้าวที่ว่าบ่ทันได้เกี่ยวมันเป็นข้าวหนักนะคะ ข้าว ข้าวใหญ่ ข้าวหนัก ข้าวนาปีที่ว่ามันบ่ทันแก่ พอมันบ่ทันแก่ก็บ่ได้เห็นบ่มันก็เริ่มเหลืองเริ่มหยังแล้ว อันนั้นน่ะมันจะเป็นข้าวหนักนะคะ แต่ว่าข้าวกอขอเนี่ยมันต้องเกี่ยวก่อนเพื่อนอยู่แล้ว ข้าวกอขอ ข้าวเบา ข้าวมะขามเรานะคะ ตอนนี้ของข้อยก็สุกแก่แบบเหลืองเหลืองเบิดแล้วล่ะ ยังแต่มันสิขูลงมา ยังแต่มันสิหล่นลงมา ถูกด่าซุมื้อค่ะ ถูกแม่ใหญ่ฮ้ายซุมื้อ เมื่อวานนี้บอกเลาว่า โอ้ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวอัดฟางให้เขาเสร็จ เดี๋ยวยามเที่ยงยามบ่ายสิไปเอา อ่า เลาก็ใจเย็นแหน่ แล้วก็เซาเว้า ถ้านี่ถ้ารู้อีกนี่ว่ามื้อนี้บ่เสร็จนี่ถูกด่าอีกเดะนี่ โอ้ย จักสิเอาหม้องใดก่อน นี่ล่ะ สูนแต่ว่าเขามาถามเกี่ยวข้าวนาเจ้าของนี่ล่ะ แหม มีรถเกี่ยวคือกันให้เขามาถามเกี่ยวข้าวนาเจ้าของได้คิดเบิ่งว่า ขนาดปีที่แล้วว่ารถร้างนี่ก็ยังบ่มีผู้ใดมาถามเกี่ยวนาเจ้าของนะคะ ปีนี้นี่คือสุดแรง นี่ล่ะค่ะ ก็ยังดีอยู่ ยังได้เงินค่าอัดฟางได้ไปใช้ได้ไปหมุนอยู่ อย่างน้อยน้อยก็ได้ท่ามื้อละห้าหกพันก็ยังดีนะคะ ก็ถือว่าไม่เสียเวลาเปล่า ก็ยังไคกว่าบ่ได้อิหยังเลยเนาะ ยังดีกว่าทั้งไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อัดไม่ได้อะไรเลย ก็ถือว่าปีนี้พลาดเองค่ะ พลาด ที่ว่าพลาดก็บ่ จักสิเว้าจั่งใด เว้าบ่ถูกถูกด่าอีกเดะนี่ เอาแลงนี้เอาบ่เชื่อ เว้าหยังก็บ่ได้ เงินเจ้าของเดะ แต่ว่าเว้าหยังบ่ได้เลย งึดคือกัน บอกแต่ว่าให้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ข้าวมันยังไม่สุก ลูกค้าเขาไม่ได้มาใจเย็นกับเรานะคะ ข้อยสิบอกเขาติ โอ้ ใจเย็นเย็นพ่อใหญ่ รถข้อยบ่ทันมา ท่าเกี่ยวนำข้อยก่อนบ่ค่ะ ทุกวันนี้นี่รถเกี่ยวเยอะมาก รถเกี่ยวภาค ภาคกลางนะคะ ปีนี้น้ำมันท่วมเนาะ เขาก็พากันขนมาเกี่ยวนี่ เกี่ยวอยู่แถวภาคอีสาน แถวบุรีรัมย์ แถวอะไรนี่เขามาหมดนะนี่ เจ้าสิให้ข้อยใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นอยู่ ข้อยคือสิบ่ได้กินนำเขาดอกปีนี้นะ เป็นหยังล่ะนั่น ว่าแม่นเขากวาดเอาเบิดละติ อืมเจ้าว่าเห็นมีฟาง นี่ทั้งนี้เขาก็เคลียร์กองไว้แล้วว่ามันเขาสิมาเอาบ่ เบิดแล้วทั้งบุญเขาก็เคลียร์ออกเบิดแล้ว เอาซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ติล่ะ
ลงได้ไหมตรงนี้
ลงไหน ลงไปใส่ลง
อะไรอะ
ลงได้
ถ่ายคลิปอะไรอะ
ถ่ายคลิปอะไร
ฮะ ถ่ายว่าอะไร
ก็ ก็ถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายว่าอะไร
ถ่ายไปยังก็ได้ตัว เรื่องของเฮาซองเฮาเด้นี่แม่นบ่
ช่องยังอะ
ช่องโอบก <laughs> นี่เขาเคลียร์ออกเบิดแล้ว พูนผู้บ่าวมาเก็บเฟียง สิไปยืน ไปเบิ่งก่อนได้จักก่อนว่าซั่น อะไรสิได้ไปอัดหน้าพ่อใหญ่อันนั้นบ่
ตั้งโมงเหรอเดี๋ยวมึงนาฬิกา บ่ได้ไปหรอกสิไปเฮ็ดทะเล
สิไปเฮ็ดทะเลว่าซั่นสี่โมง อ่ะบ่เป็นหยังมื้อละเจ้าก็ยังดี พอได้ ต่อชีวิต <laughs> มีแต่คนว่าโอ้คนมีเงินเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดหยังก็บ่ผิดว่าซั้นถ้าข้อยมีเงินหลายปานนั้นข้อยบ่มาเฮ็ดให้มันเมื่อยเจ้าของดอก ข้อยสิมาย่างตากแดดเคลียร์เฟียงเคลียร์หยังให้มันไงไข่เข้าจมูกเข้าตาอยู่นี่ติ ข้อยมีเงินปานนั้นข้อยก็สินอนอยู่บ้านซื่อๆตั่ว มันไม่มีใครมีแบบไม่ต้องหาหรอกค่ะ มาเบิ่งแต่เฮามีเฮามี ก็เบิ่งยามเฮาหาแหน่ตินี่ เอาน้องโทรมาบ่แม่นให้ไปรับโรงเรียนบ่อ่ะแค่นี้แหละค่ะ ไทเกอร์โทรนำแล้ว